สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะตั้งแต่วันนี้นะ วันที่ 10 นะคะ เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะไม่เฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะขึ้นอยู่กับว่าบุญของเราบุญสัมพันธ์ของเรานี่ตรงกันไหมนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราไม่แนะนำให้การนำเอาการตีหน้าไพ่เนี่ยไปตัดสินใดๆนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เป็นการส่วนตัวของคุณนะคะเพราะว่ามันเป็นการดูแบบทั่วไป นะ การดูแบบนี้เป็นการดูแบบตะวันตกนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่วันเดือนปีเกิดให้เพื่อนๆได้ไว้ในใต้คลิปนะคะว่าคนที่เกิดช่วงระหว่างประมาณวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เป็น ราศีอะไรนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็ได้ จับไพ่นะคะทั้งในฝั่งของคุณแล้วก็ในฝั่งของเขา นะคะให้แล้วเรียบร้อยโดยการตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็เทพธิดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาไพ่ของเราทุกใบนะคะได้โปรดช่วยจงแสดงเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นไกด์ไลน์หรือว่า ใช้เป็นคำแนะนำนะคะในการที่จะ ดำเนินต่อไปอะไรที่เป็นประโยชน์ก็รับเอาไว้นะคะอะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ให้ทิ้งไปนะคะแล้วเราก็ต้องขออโหสิกรรมและขอ อโหสิกรรมและขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานในเดือนนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับความรักของชาวกุมภ์บ้างนะคะ พลังงานที่เรารู้สึกได้นะคะในช่วงเดือนนี้เรามีความรู้สึกว่า คุณกุมภ์อะค่ะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ เครียดๆนะคะ อยากจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นะคะขอออกมาในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะอยากออกมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง สักระยะหนึ่งนะคะเพราะว่าคนที่ตอนนี้คุณกำลังคุยด้วยหรือว่ามีความสัมพันธ์ด้วยนะคะน่าจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีนนะคะเหมือนกับว่า คือคุณลงทุนลงแรงนะคะ คุณคิดว่าเหมือนมันไม่ค่อยแฟร์นะเหมือนคุณลงทุนลงแรงนะ ให้เขาไปอ่ะเหมือนลงทุนความรักนะอุตส่าห์เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะค่อนข้างอาจจะเป็น สายเปย์นิดๆนะคะคือเหมือนกับว่า ดูแล take care เอาใจใส่นะคะ ไม่ว่าจะต้องการความช่วยเหลือในด้านไหน คุณก็คอยช่วย support เขาทุกด้านนะคะ มีความรักความอบอุ่นให้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีปัญหามาคุณก็คอยฟังเขามามีทุกข์อะไรก็ฟังแล้วช่วยให้คำแนะนำ นะทางด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เขาค่อนข้างที่จะ มีความสบายใจอะค่ะ มีความสบายใจว่ายังไงเขาก็มีคุณ แต่ในทางกลับกันเนี่ยคุณเองอะนะคะ มีความรู้สึกเหนื่อยอะเหมือนพยายามนะคะ ที่จะประคองความสัมพันธ์อันเนี้ย เพราะคุณชาวกุมเองก็มีความรักให้เขามากนะคะ มีความรักให้เขา เขาเองก็มีความรักให้คุณเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ ถ้ามองจากตรงไพ่นี้นะคะ คือค่อนข้างที่จะมีอายุน้อยกว่า ถ้าไม่มีอายุน้อยกว่า เราคิดว่าเขาอาจจะมีนิสัยบุคลิกนะคะ หรือว่าความประพฤติเนี่ยที่เหมือนเด็กๆนะ เหมือนเด็กยังไม่โตนะ แต่จริงๆแล้วก็ ค่อนข้างที่จะโตแล้วแหละ แต่ดูเหมือนเด็กอะ คือการใช้ชีวิตหรือการประพฤติตัว มันเหมือนกับเด็กนะ ยังใช้อะไร ใช้นิสัย มีนิสัยเหมือนเด็ก คุณก็เลย เบื่อ เบื่อแล้วก็หงุดหงิด ตอนนี้ฉันขอออกมาพักก่อนละกัน คือมองจากไพ่แล้วมันไม่ได้มีไพ่อะไรที่ ร้ายแรงอะนะคะ ที่มา เปิดที่เปิดออกในไพ่ของคุณเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ร้ายแรงที่ต้องกังวล เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณเนี่ยรำคาญใจ อยากจะพักออกมานะ เพราะว่าคุณเหนื่อยมากเลย ประคองจนเหนื่อย แล้วก็ไม่รู้จะช่วย support ยังไง แล้วพยายามพยายามในทุกๆด้านเลย เพราะว่าคุณรักเขานะ แล้วทีนี้มาดูฝั่งของเขานะคะ ว่าเขาเป็นยังไง คือเขาอะ เป็นพ่อหนุ่มที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ชอบสนุกสนาน ชอบความตื่นเต้นนะคะ ชอบไปเที่ยวเหมือนกับว่าไปเหมือนไปผับไปบาร์หรือไปอะไรที่มันแบบไปเห็นของสวยๆงามๆอะค่ะ ค่อนข้างที่ออกเพลย์บอยนิดๆนะคะ เพื่อนๆบางคนคงเห็นนะคะ บางคนน่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนเนี่ย เวลาที่ออกไปปาร์ตี้หรือว่าไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ย โอ้โห ตาจะเป็นประกายเลยนะ หรือว่าไปกินข้าวตามร้านมีเด็กเสิร์ฟนะ สวยๆหล่อๆนะ ก็ ตานี่จะแบบลอกแลกลอกแลกนะคะ คือจะไม่แบบ จะไม่ค่อยมั่นคงนะ คือเขาจะเป็นค่อนข้างที่จะประมาณลอกแลกนิดๆนะคะ คือตานี่เป็นประกายเลยนะ เวลาเห็นหนุ่มหรือเห็นสาวนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนเพลย์บอยนิดๆนะ เป็นคนรักสนุกนะคะ ชอบปาร์ตี้นะ เนี่ยแต่เขาก็มีความรักให้คุณนะคะ เขาหลงเสน่ห์คุณนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ชาวราศีกุมนะคะ เพราะว่า คือคนแบบนี้คือไพ่เนี่ยเหมือนเขาชอบความสวยงามนะแสดงว่าชาวกุมน่ะต้องเป็นคนที่มีความสวยงามนะคะรูปร่างดีนะไม่งั้นเขาก็ไม่ตกหลุมรักนะคะ นะเขาก็มีความรักให้คุณนะแต่เขาเป็นคนที่ชอบเที่ยวเล่นนะคะ เป็นคนที่ชอบเที่ยวเล่นไปมาใครชวนไปปาร์ตี้ใครชวนไปไหนก็ไปไม่เคยปฏิเสธนะเป็นคนที่เหมือนกับชอบสังคม นะชอบสังคมชอบคุยชอบพูดเป็นเหมือนกับดาวเด่นในสังคมด้วยอ่ะอาจจะเป็นสาวเป็นหนุ่มนะคะค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในวงสังคมด้วยนะก็เลยมีความสนุกนะกับการที่จะไปเที่ยวไปกับเพื่อนแล้วเขาก็บางทีชอบปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวนะคะบางครั้งเนี่ยปล่อยคุณอยู่คนเดียวขอไปกับเพื่อนบ้างไปที่นี่บ้างที่นู่นบ้างปล่อยให้คุณเหงาๆอยู่บ้านคนเดียวบางครั้งนะคะ คุณก็เลยมีความคิดเหมือนกันนะอยากจะบางครั้งคุณก็พูดกับเขาไปแล้วนะคะบอกว่าเฮ้เธอช่วยโตหน่อยได้ไหมอ่ะช่วยขึ้นมามีความรับผิดชอบหน่อยไม่ใช่เที่ยวไปวันๆนะคะคือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้องการความช่วยเหลืออาจจะได้ในด้านงานหรืออยากได้คำปรึกษาอยากได้ความคิดเห็นแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่อยู่ให้คุณได้ถามหรือว่าได้ปรึกษาอะไรนะคะคุณก็อยากจะขอร้องเขาอะว่าช่วยโตขึ้นหน่อยช่วยมีความรับผิดชอบมากกว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะในใจคุณอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า คือเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับหนุ่ม of Swords เป็น King of Swords ค่ะโทษทีคือเขาจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์นะคะ มีวาทศิลป์นะ ถ้าในเรื่องภาษาเนี่ยเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญนะคะบางคนนะมีความเก่งในเรื่องภาษา ไปดีเบตที่ไหนก็ชนะนะคะไปแข่งกันโต้วาทีอะไรก็ชนะเขาเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะสามารถที่จะยกเหตุผลขึ้นมาอ้างข้อแก้ตัวหรือว่ามีเหตุผลมาบอกคุณได้ว่าเนี่ยทำไมถึงต้องไป มันเป็นยังไงคือเขาจะ เหตุผลของเขาจะน่าเชื่อถืออะค่ะแล้วทุกครั้งเขาก็จะรอดตัวไปได้ทุกครั้งนะจนคุณเนี่ย พอแล้วขอนั่งพักก่อนไม่ไหวแล้วฉันเหนื่อยเหลือเกิน ไม่ว่าจะพูดอะไรเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแก้ต่างไปได้ทุกครั้ง นะคะแต่ว่า ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าคือตอนนี้ในช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงสั้นๆนะ มันอาจจะมีอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ ดำเนินไปอย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็อาจจะ เปลี่ยนไปบ้างนะคะตามเขาเรียกว่าอะไรตามดวงดาวนะตามเวลานะคะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ Angel มีอะไรมาแนะนำนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ เราก็ได้จับออกมาแล้วนะก็คือไพ่ใบแรกจะเป็น Donation นะคะ And charity charitable work นะคะ employment change pay yourself first นะคะ แล้วก็ท้ายไพ่จะเป็น exercise to increase your energy and manifestation abilities นะคะ เราก็ขอสรุปให้แบบนี้เลยนะคะว่า คือเหมือนกับว่า ไพ่ Angel เนี่ยแนะนำให้คุณไปทำบุญบ้างก็ได้นะคะ จะได้สบายใจขึ้นนะ คือเปลี่ยนโฟกัสซะนะคะ ให้เปลี่ยนโฟกัส ไป ออกกำลังกาย ไปทำกิจกรรม ดูแลรักษาตัวเองนะคะ แล้วก็ไปทำบุญหรือทำเรื่องที่เกี่ยวกับอาสาสมัคร ไปช่วยเหลือสังคมบ้างก็ได้นะคะ คุณจะได้สบายใจขึ้นนะ แล้วก็ ให้ โฟกัสที่ตัวเองช่วงนี้นะคะ เขาจะเป็นยังไงเนี่ยช่วงนี้ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไป เพราะยังไงเขาไม่ไปไหนจากคุณแน่นอนค่ะ เขารักคุณนะคะ ชาวราศีกุม เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย การที่เขามีนิสัยแบบนี้เนี่ย มันเป็นธรรมชาติของเขาอะค่ะ มันเหมือนบางครั้งเนี่ย โชคชะตาเขาได้กำหนดมาแล้ว ให้คนคนนี้เป็นคนลักษณะนิสัยแบบนี้ ถ้าคุณไม่เข้าใจเขา คุณก็จะมีแต่ความทุกข์นะคะ คุณก็ต้องดูบ้างว่าที่เขาไปแล้วมันมีปัญหามาไหม หรือว่าเขามีเรื่องมือที่สามหรือมีผู้หญิงมีอะไรเข้ามาไหม ถ้าไม่มีเนี่ย ก็แสดงว่า มัน บางทีมันเป็นนิสัยของเขาอะค่ะ ถ้าคุณยังไป เหมือนกับว่าเป็นทุกข์อยู่เพราะนิสัยของเขาแล้วคุณต้องอยู่ด้วยกันน่ะ คุณก็จะเป็นทุกข์ตลอดนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเข้าใจเขานะคะ เข้าใจธรรมชาติของเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้ แต่ว่าไม่มีอะไร คุณก็จะสบายใจนะคะนะ ให้เปลี่ยนโฟกัสซะ ไปโฟกัสเรื่องทำบุญบ้าง ไปเอ็กซ์ไซส์บ้างนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเอง ไปโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ตอนนี้การงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ไปทุ่มกับตรงนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ในไพ่ Angel เนี่ยเหมือนจะบอกว่าในอนาคตอันใกล้เนี้ย มันเหมือนกับกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ อะไรที่มันเป็นครั้งแรกหรือว่าอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแรกๆน่ะมันก็จะยากลำบากนะคะ แต่พอสักพักหนึ่งเวลามันผ่านไปคุณทำมันบ่อยๆ หรือว่าคุณชินกับการเปลี่ยนแปลงมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่มาบอกว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้น ขอให้คุณยอมรับนะคะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มันจะนำความสำเร็จความรุ่งเรืองมาให้กับชีวิตคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ มุ่งไปที่ตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็ ทำบุญบ้างนะคะ exercise บ้างนะคะ นะ แล้วก็ความสำเร็จความรักความผูกพันเนี่ยมันก็จะตามมานะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ชาวราศีกุมภ์ นะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องกังวลนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ